เวลาประมาณตอนนี้ 16:30 น.ของวันที่ 8 ตุลาคม 67 มาดูข้าวสองฟางครับ มันจะพอได้บ่เนี่ย น้ำปีนี้ไม่ค่อยจะอุดมสมบูรณ์ ข้าวนี่บางกอก็แตกรวงแล้ว ดูดิ บางกอก็ยังไม่แตกเลย ดู แตกรวง บางจุดก็แตก บางจุดก็ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลย โอ้ย ทำนาแบบนี้ มันจะได้กินบ่ อ๋อ มันก็ไม่แตกต่างกับอะไรกับทุกๆ ปีหรอก ปีนี้น่าจะแย่กว่า เพราะว่าฝนไม่ค่อยมี เอาต้นไผ่มาปลูกเสริม ข้าวไม่ได้กิน อย่างน้อยก็ได้กินไผ่ก็ยังดีว่ะ เอาไปขาย ดูดิ น้ำพอมีอยู่ แต่ปลูกข้าวแบบนี้นี่ มันก็ไม่ต่างอะไรกับทุกๆ ปี โอ้ย น่านาใจ ทำนา